ชีวิตขึ้นมาได้
ตอนนี้ก็ยืนยันว่าตายแค่สอง
ตายแค่สองครับ
คนที่ ยังไม่รู้
อาการน่าเป็นห่วง
ยังน่าเป็นห่วงทำไม่เป็นแล้วเนี่ยยิ้มอีกแล้วยิ้มอีกแล้ว
ท่านรายงานผู้ผู้ผู้
หัดหัดหัดแอคบ้างดิ มีอะไรให้พี่
พรปานีพงศ์อายุยี่สิบห้าปีครับ
ความคืบหน้ากรณียิงที่สทิงพระตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
คดีสทิงพระนี่เมื่อวานนะครับที่เหตุเกิดเมื่อวานประมาณบ่ายสองนะครับมีมีคนร้ายนั่งรถสีขาวนะฮะรถเก๋งสีขาว ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับบางบางบางคนก็ว่า รถรถเก๋งสีขาวนี่อาจจะไม่ใช่นะฮะอยู่อยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่นะครับก็ขับรถประกบใช้อาวุธสงครามยิงนะครับมีผู้เสียชีวิตขณะนี้สามศพแล้วนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีกสอง
อืม
เมื่อวานผมก็ไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็ไป ไปประชุมร่วมกับฝ่ายสืบสวนของทั้งโรงพัก นะครับของทั้ง สืบจังหวัดแล้วก็สืบภาคนะครับวันนี้ก็ได้ไปอีกครั้งหนึ่งมีความคืบหน้าเยอะครับมีความคืบหน้าเยอะแล้วก็มีช่องทางในการสืบสวนในในคดีนี้ครับ
ครับ